คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะวันนี้มันจะมารีวิวการเขียนบอกรักพี่นิก
ใช่บอกรักพี่นิกนะครับจากช่อง ICU Anime นะคะเพราะว่าอะไรต้องมาเขียนบอกรัก
ยู เพราะว่า
บอกน้องพ่อ
พี่ ICU anime ท้ายบนเล่นเกม
เอาเหรอ <laughs> คือว่าตอนนี้นะครับอันนี้ดูหน้าพี่นิกก่อนพี่นิกเป็นแบบนี้นะครับหลายคนรู้จักแล้วใช่ไหม
นี่พี่นิกนะ
ใช่แล้วหล่อไหม
เหรอ
หล่อมากเลยนะครับเพราะว่าพี่นิกเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้น้องขุนพลในการทำคลิปลง YouTube เลยนะคะเพราะว่าเป็นคนแรกที่น้องขุนพลดูเลยแล้วก็ชอบมากๆคลิป
มีขั้น
มีอะไร
มีถั่วลันเตาด้วยมีปากกาเหมือนผลเลย
ใช่ ในคลิปที่พี่นิกรีวิว Angry Bird นั่นคือเป็นคลิปแรกที่น้องขุนพลดูแล้วก็พูดตามได้หมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่มันเป็นคลิป Angry Bird คลิปนั้นชื่อ Happy Meal
ใช่อันนั้นเป็นคลิปแรงบันดาลใจเลยแล้วหลังจากนั้นขุนพลก็เริ่มพูดตามพี่นิกทุกคำเลยนะคะตอนนี้พี่นิก ในช่อง ICU Anime เป็นแบบนี้นะครับ
ท้าพลเนี่ย
เป็นช่องที่รีวิวเกี่ยวกับของเล่นนะคะเด็กๆน่าจะเข้าไปดูนะรีวิวดีแล้วก็สนุกมากเข้าใจง่ายได้ไวใช่ไหมครับ ตอนนี้พี่เขากำลังจัดกิจกรรมเขียนข้อความบอกรักแล้วก็ส่งไปทางเพจของพี่นิกนะคะเพจ ICU Anime นี่แหละ
คนเขียน คุณ
วันนี้น้องขุนพลก็เลยจะมาเขียนบอกรักพี่นิกใช่ไหมเพราะว่าต้องขอบคุณพี่นิกมากๆเลยที่ให้ขุนพลมีวันนี้นะคะที่พี่ๆได้รู้จักขุนพลก็เพราะพี่นิกเลย
เขียนไม่ ครับ
เขียนแล้วนะ เก่งมากอันนี้คือแม่มีตัวอย่างให้พลนะ ต่อเลยลูก ไอ อ้าวสวยเก่งมากครับ ครับเก่งมากเขียนเลยน้องขุนพลยังไม่เคยเขียนนะคะเพราะว่าที่โรงเรียนยังไม่ได้สอนนะ
สอนแล้ว
แต่ว่านี่ลองอันนี้อะไรลูก
A
อ๋อ A โอเคเก่งมาก
A I A
ต่อไป N N เก่งเขียนยังไงก็สวยลูกเขียนเลย ลากขึ้นเป็นเส้นตรง เก่งต่อไปตัว I อีก
I
ขุนพลชอบดูพี่นิกมากเลยนะคะ ก็อยากให้พี่ๆลองเข้าไปดูแล้วก็ลองกดติดตามพี่นิกนะคะรีวิวสนุกจริง
M
ๆแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยที่ขุนพลชอบเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ฟังนะคะว่ามีใครบ้าง ตัว
M
M เก่งมากอ่ะตัว E
E E ง่ายครับ
อืม โอ
แล้ว
้ เก่งมากเลย
แล้วก็วาดหน้าพี่นิกครับ
<laughs> วาดน้องขุนพลอยากวาดอะไรวาดเลยครับ เดี๋ยวอันนี้จะส่งไปให้ในเพจพี่นิกนะครับ เมื่อก่อนขุนพลยังไม่รู้จักก็จะเรียกพี่ ICUanime นะครับ ดูกันตั้งแต่เรายังไม่ค่อยรู้จักว่ากดติดตามใน YouTube เป็นยังไงนะครับ ก็ดูกันมาเรื่อยๆ โอ้โห อันนี้เป็นหน้าใช่ไหม
หน้าพี่นิกครั้บ
โอ ยหล่อเหมือนพี่นิกเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ตา
ตา แล้วมีอะไรอีก
มีตาดำด้วยนะโอ้มีคิ้วด้ว้ย
คิ ว <laughs> มีอะไรอีกอ่ะ
ปากนะ
ดูหน้าแล้วก็วาดให้เหมือนนะ
นิ้ว
มาแล้ว อ่ะ วาดต่อ
รอ
<laughs> อ่ะ จมูก อ่ะปากวาดยังไงวาดเลยครับ
ตาปาก
วาดยังไงพี่นิกก็ดีใจอยู่แล้ว
ใช่
แล้วอะไรอีกครับ หูไหม ครบยังอ่ะ
แค่นั้นก็ได้
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะ
ใจ
ได้
เอาวาดหัวใจหน่อย love love
หัวใจ
เออเก่งมาก เก่งมาก โอเค เอาแค่นี้ก็ได้นะ ใช่ไหม หัวใจนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเซลฟี่แล้วส่งไปให้พี่ดูนะคะ ติดสติกเกอร์ไหม ติดเลย ปากกาสองหัวนะคะ โอเค
ครับ
อันนี้พี่นิกสุดหล่อของเรานะคะ เป็นยูทูบเบอร์คนแรกเลย
เป็น
ที่ขุนพลชอบมาก
ซาโตชิครับเป็นซาโตชิ
เป็นซาโตชิ
ๆ ยิ่งพี่นิกใส่ชุดซาโตชินี่โอ้โหขุนพลกรี๊ดสนั่นเลยใช่ไหมลูก <laughs> พอยัง
เอาไหม
มีกระจูด้วยมั้ย
อีกก็ได้ ติดเลย อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่มาจาก ตัวปั๊มที่เพิ่งรีวิวไป
จับอันนี้ จับกำลังจับอยู่จับคือ
เพื่อนๆก็ลองเขียนข้อความส่งความสุขให้กันนะคะ เพราะตอนนี้ใกล้ปีใหม่แลู
ปิกาจ จับปิกาจู
้ว ลองเข้าไปดูกันได้ น่ารักครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเค
เสร็จยัง
อาหาร
อ้าว ทีนี้เอาเซลฟี่ อ่ะคุณพลถือ
เดี๋ยวหันมาให้ดู
ติดโปเกมอนด้วยไหม
ตรงนี้ก่อนใช่ไหม ใช่ใช่ เดี๋ยวพ่อถ่ายก่อนนะ
ติดโปเกมอนด้วยไหม
ได้ ติดอะไรเพิ่มครับ ติดเลย
โปเกบอล
ติดเลยครับ เยี่ยมเลย
จับปิกาจู
ถ่ายรูปคู่หน่อย เซลฟี่หน่อย แชร์หน่อย เย้ บอก I love you เลยอ่ะ
I like you.
ICU Anime อันนี้คือพี่นิก อันนี้คือหัวใจของน้องขุนพลนะคะ ส่งไปให้นะคะ ฝากพี่ๆ
เกบังกำลังจับอยู่ที่
ลองกดเข้าไปดูพี่นิก ICU Anime นะครับ แล้วก็กดติดตามได้เลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูน้องขุนพลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ขุนพลด้วยนะ บ๊ายบายขอบคุณทุกๆคนมากครับ
บ๊ายบา ย
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย